สำบายดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านพี่น้อง พบพ้อกันยามแลงพี่น้องเอ้ย ถึงเวลาไล่งัวเข้าคอกเข้าหลักแล้วบาดนี้ ฝนก็อยากตกเนาะ โอ้พี่น้อง เทิงฟ้าครึ้ม ลงไปผูกงัวพี่น้อง จะมันคาหยังครึ้มครึ้มแต่บ่ตก ตอนนี้ก็ 5 โมงกว่าแล้วพี่น้อง ตะเว็นกำลัง ตะเว็นใกล้สิตกดินแล้ว ลงไปผูกงัวพี่น้อง ยามนี้บ่ได้เลี้ยงเนาะ มีแต่ตื่นมื้อเช้ามาแล้วก็ปล่อยออกโลด ปล่อยลงท่ง ปล่อยขึ้นโคก ไปหากินตามธรรมชาติมัน ยามมื้อแลงมันบ่มา เฮาก็ไปเลาะหา คันมันมาเฮาก็มาผูกใส่หลักเนาะ ชีวิตประจำวันแต่ละมื้อ ฟ้าก็ครึ้มๆ อย่ามันตกแฮงอยู่จักเทื่อพี่น้อง ให้น้ำเต็มไฮ่เต็มคัน เกือ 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 มาก็ลัก ลัก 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 พี่น้อง งัวเฮา ผูกไปตามไฮ่นาแหละพี่น้อง นั่นขี้มันน่ะ ทั้งขี้ทั้งเยี่ยวมัน ถ้าว่ามันหลายแล้วเฮาก็ย้ายไปไฮ่ใหม่ เอาหลักมันไปเนาะ นี่หลัก มาฮอดเฮือนพี่น้อง ลูกกินข้าวอยู่
ป้าลุง
ป้าลุงกินข้าว กินข้าวกับหยังอะเนาะ
ลาบซี้น
ไปซอยเนื้อตั้งแต่ 3 โมงพุ้นพี่น้อง
4 โมงแม่นบ่
เฮือนลุงเตี้ยมีงาน
เอ้า
ลูกชายลาวสละโสดแล้ว
ยกไปถามหา
ดาดซีดดาดเนื้อ
มันจะสุดที่น่ะมัน ตอนมันพอดีล่ะ
แม่ห้องก็ขึ้นไปพี่น้อง
มันเติม ซื้อซีมก่อน
อย่าสดน้ำฮะ อะไรหน่อยอะ
โอ้ย จะตัวเก่ง
เอาไงไหมล่ะ กินไหม
กินแล้วกินกิน กินแล้วแต่เด้อ
เดี๋ยว
กินกินมากินไปอะ
กินได้เลย
เจ้ากินจะมันก็ไม่อร่อย มันอยาก
กินได้ไหม กินอะไร อ้วน
ถ้าเป็นหมูซ้อนนี่แบบนี้ใช้อย่างเงี้ย
เอ้า
บีบีนะ
แมว
อีลาอิ่มแล้วเนอะ กินแต่เฮิงแล้วบ่ได้กินอิ่มไว้แล้ว
กินทำไมเราไปทางใดก็ถูกหอบกินหอบแดน
แม่มึงให้เอาเงิน
เอาหยัง
เอาเงินนำเจ้าเสียน้ำมัน
น้ำมันหมดแล้ว เงินก็เงินมันเอาไปแล้ว
มีจะพันมีว่า3,000
มีไหมถูก
เอามาเติมเหรอแม่มันขี่ไป
เติมแล้วมันทำสิได้ขี่ดู เนาะ
เรียกขี่ดูยัง
ถ่ายรูป
มันตั้งลิตรหนึ่งหัวเอามานะแม่เติมเมื่อวานนี่ฮะก็เติมเมื่อวาน
บ่
เอ้าลูกจะไปลงกี่สี
ใช่เลย เพราะว่าเอาเขาไปให้
ในกระซ้ำสีเขียว
เอาไป
หายไปทางไหนละอุ้ยไปขึ้นอันนี้ ขึ้นมากระโต๊ะ
แฟนเห็นนะพี่
กินไหม
อาบน้ำมันเองเรื่องที่นาย
หาอีกเดือนหนึ่ง มา มาเว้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  จับมันนั่น เอาจับมันนะ
สั้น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  อุ้ยแซ่บแซ่บมันมา
จะกินบ่ได้ให้ลูกไปกินบ่ได้จะกินบ่ได้ เอามันเลย
มาเอาไม่อร่อย กินข้าวอยู่ไปจับมา
สั้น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  สั้นสั้นสั้นหนามันบอกมา
มาเอา
กินน้ำอยู่
ให้กินข้าวบ่กิน
เบิ้ง บักน้อยๆ
ไปไปไปบริหารหมูไหม ดื้อเนาะ อย่างนี้นะ
มานั่งไก่แบบนี้ อยู่ซื่อๆนี่
ตับคือบ่เห็น ตัวตับ
ครับน้อยเดียวนะ
ใจมันเต้นตึกตึกตึก หยุดเดี๋ยวนี้ นอนลง บ่ยานบ่ฮะ ทาแป้งกับไปอาบน้ำมันอีก
อันเนาะ ไปเลยให้ควายเลย ไม่บาง
อุ้ยพุงเพิ่นนั่นนะ
ต้องเก่าและตื่นก็มียังมีมัด
ฮะ
ตื่นก็มีมัดคือกัน
มีมาดกับมันบ่เขาดอกมันเขาก็เล่นละเล็กละน้อยก็หาออก
มีออกกันเขาเบิด
คันมันใหญ่มากก็บ่อุ้มมันแหละ มันหนัก บักดาตะกี้กะ โตบักใหญ่
ตกเด้อตกเด้อขาหักแล้วหาอะไร
โอ้ยตอนนั้นเธอตกเตียงเธอเจ็บหักเธอบ่อ้อ
มันนี่
มันหัวหน่อย
มันตกเตียงครับ
เอาคือเห็นมันตก
โอ้ยเมื่อกี้น่ะนี่ ตอนมึงไปเข้าห้องน้ำนะมันตกเตียง
น่ะ
ตากันหิมหิม
มีข้างมันไว้ในนี้
ตาคือตาเก่าตาหยิบคือเก่า
อืม ตอนนี้แล้ว
หยิบหน่อยเลย แม่ตาหยิบเวลาหยิบมือตา
ตาฮิปอะไรมันจังบ่เห็นหู
คนเรา
หล่อตาหยิบเนาะ
ตัวบักกิน
เฮ็ดใจจะหาที่เขาแล้ว
นี่นะ
เขากินเขาทางนี้
ถือกล่องก่อนเลยร้อย
เป็นยัง ไปเป็นยังขอกินเขาบอก
ยินอยู่
หืม
ปิดกล้อง
เออ
ขึ้นมาดีๆ